Spread out.
Okay.
อยู่ห่างๆไม่ต้องมา อย่ามาทวงแข้งทวงขานะ นอกจากจะช่วยสู้ได้เท่านั้น ถึงจะมาด้วยกัน ปาเลโมเหรอ เฮ้ย ปาเลโมเหรอ ไปหานี่โดนก่อนนะ โดนเชือดแน่เลย จบนะ เชือดไปหนึ่ง ใช้งานดี Ryzen 5 Pro ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริง ใช้กับบอร์ดนี้ก็ลื่นเลย 64 องศาเองอะชอบมาก องศาดี ดันไป 4 กิกอะดูดิ 3,000 4,000 โอ้โห 4,000 เมกะเฮิรตซ์อะ เสียบแน่นอน ไม่เห็นได้ไงวะ กูคานมาขนาดนี้มึง แต่ว่าเราเห็นในนี่สีฟ้าๆที่เราต้องเก็บ ไป หมดแล้วข้างล่างเนี่ยโดนเราจัดการมาวิแอชลีย์ป่วยนะ แอชลีย์เป็นโควิด เดี๋ยวเชื่อมไปถึงลีออนไหม ย้อนต่อเลย ไป ขึ้น ไม่สน อย่าได้สน ท่านลีออน หลอดไฟ เตรียมเข้าประตูไหมแอดลี่ เอ้ย หรือว่ามันมีไอ้สีฟ้าให้ยิงอีกเม็ดนึงวะ กูได้ของ ครบแล้ว
Look at you.
เข้าไปห้องเซฟ ใช่วะ อุ้ยเสียงแม่งเต็มเลย ต้องหันหน้าทางนี้แล้วกูจะไปไง แอชลีย์รอนะ ไม่ต้องตามมานะ ไม่ได้ว่ะถ้าโลกไปเก็บของก่อนไม่ได้ต้องขึ้นตรงนี้ก่อน อะไรวะ เก็บ gunpowder เก็บกระสุน gunpowder ใช่ไหม ผสมดิ shotgun สิครับ นี่ผสม ไม่ได้เลย ลุก
Stick close.
Okay.
Back up.
Got it.
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้ห่าผิดทางละไม่ใช่ละอย่างนี้กู อ๋อแล้วแอดดี้ลงมาทำบ้าอะไรอ่ะ เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยตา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 ยไม่ตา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 ย reload ตรงนี้ทำไงไม่เป็นไรกู reload ไว้แล้วโบ๊ะ โบ๊ะ
Get real!
เสียบล่วง โบ๊ะ
Twisty son of...
เฮ้ยอยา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  โอ้โธ่ เราเจอกันหนักกว่านี้มาแล้วแอดลี่เรื่องแค่นี้ลุกได้ แล้ว
You okay?
น้ำอ้อย หนักกว่าเธอก็เจอมาอ้าวเฮ้ยลิขสิทธิ์ หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้วนี่โดนมาวะ เจอแอดลี่อีกจะสักเท่าไหร่ ล็อก
It's locked.
ล็อกแอดลี่เข้าใจป่ะมันล็อก มันแบบว่า หากว่าเธอผ่านมาได้ยินอ่ะ เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้อีกฮะคือตัน อ้าว เอาอีกแล้วเฮ้ยอะไรแบบ เดี๋ยวเจอห้องเซฟมาดูเมนบอร์ดกันนะครับ ว่าสวยขนาดไหนไม่มีฝาหลังแต่งามขนาดนี้ แต่เราไม่มีทางไปแล้วไง นี่เปิดได้ชัวร์ กระสุน อ๋อ เอ้ย มีผ้าอย่างนั้นให้เหมือนให้เอาแอสซี่ขึ้นไป แต่มันอ๋อไปก่อนอ่ะ อ๋อแบบไม่รู้ ให้แอสซี่ปีนทางไหนวะ ไอ้ปีนไปเปิดดิ นี่เหรอ มีผ้า มันไม่มีทางขึ้นอยู่อ่ะ อีกแล้วติดอีกแล้ว เฮ้ย เอ๋ ก็ไม่น่าใช่นะไม่มีทางอื่นแล้วว่ะ โอ้ยติดอีกแล้วเล่นติดง่ายจัง ทลายประตู
Won't open.
อ๋อต้องให้มันวิ่งติดตัวก่อน ขึ้นไปเลย อะไรวะ ไอ้ยะงง หลงทาง ยังหาเจอ จะไปยังไงอ่ะ อ๋อไอ้บ้าเอ้ยนี่ตา นี่กูตางูฉก เพี้ยนชิบหาย อ๋อให้แอสตี้มากด
Here, hold this down.
Hey.
กด เออ งูฉกกูเลย อ่ะ แล้วแอสตี้ก็มาเข้าประตูนี้ง่ายๆ มาแอลลี่ มา เฮ้ย มันโดนอะไรหรือเปล่า
Damn it!
No! Stay back!
มึงจะแบกไปไหนวะ ทางนั้นทางตัน มึงบ้าเปล่า
You all right?
Yeah, I'm fine.
แต่กูไม่ตายแล้ว
Leon, watch out!
ใส่แอดลี่ไปด้วยเลย
Sorry,
ลบ
must have slipped.
มายังไงวะ เมื่อกี้ยังไม่เห็นตัวเลย ไป ตามมา ต่อ อย่าไปหวั่น เข้าใจไหมแอลลี่ มานี่ ตามพี่มา ตามพี่บ่าว โอ้ย โดนเลยฮะ มึงหยิบขวานมาจากไหน มึงเป็น God of War เหรอ
Shit.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เก่งจังอ่ะ กูไม่ตายหรอก แต่ไม่มีอะไรกินแล้ว อย่าค้าน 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 อย่า
You're hurt. Hey, let's take a break for a sec.
คุณเจ็บ พักสักพักไหม
I'll be fine. We gotta keep going.
ฉันไหว เราต้องไปต่อ แต่จะถามทำไมลูกเฮ้ย แอดลี่บังไอ้ห่า
I hate bugs.
ชิบหายแล้ว หลบ แอดลี่ ตัวให้ตัวมัน ตายแล้วกูเชาะ ลบ โอ้ยลาก่อนเลิกเล่นมาดูสินค้ากันนะครับ ว่า ตัวสินค้าเป็นเช่นไร ไม่ไหวว่ะ สวยงามขนาดไหน ทำงานดีเลย ในยามเช้าแบบนี้ เราก็มา test บอร์ดที่แสนน่ารักกัน ใส่แรมได้4แถว อ้าว ลืม เสียบ CPU Z ไม่เป็นไร มีในนี้ไหม ไม่มีว่ะ ลืมไง ก็ไม่เป็นไรครับ shutdown เลย เพราะบอร์ดมันดีอยู่แล้ว ชื่อก็จำได้อยู่แล้ว เดี๋ยวอ่านชื่อจากตัวบอร์ดก็ได้ สภาพสวยกริบขนาดนี้ งามเลย ครับ GTX 1080 Ti จริงๆมันต้องกด พยายามกดแต่ตัวพลาสติกนะ กดตรงนี้ก่อน แล้วค่อยดึง ผ่านกันมาหลายคลิปประทับใจมาก โอเคจัดๆออรัส เลย NVMe ดีทั้งสองช่องครับ แต่ที่ลืมเสียบก็คือ SATA เนี่ย แต่ดีแน่นอนเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมลองไปแล้ว ก็ถอดไปเล่น นี่คือ Armor M.2 นะ วางไปอย่างนี้แล้วก็จะ ไขเข้าไปพอดีพอดีเลย นี่อย่างนี้ B550M Pro 4 งานจาก ASRock สวยทั้งใบอ่ะ ฝาหลังไม่มี นี่ ใครมี CPU Ryzen ก็จัดใส่เลยครับผม รับได้ถึงไหนก็ดูที่ CPU list นะครับ หรือถามผมก็ได้ เดี๋ยวผมไปเช็คที่ CPU list ให้ ของเว็บ ASRock นะ แกะ นี่ก็คือ Ryzen 5 Pro ตัวสุดเลิฟ เก็บไปก่อน เอาไว้ test บอร์ด AM4 สวยงาม แกะ อ่ะ มาดูกันทั้งใบครับ ดูรหัสก่อนเลย นี่ ตรงนี้ ชัดๆ FCM 0XB 071279 ความสวยงามทั่วทุกมุม สวยมาก บอกเลย สวยจัดอ่ะ ดูสิครับ มีรอยตรงนี้นิดเดียว เผลอๆขุดออกเลยเนี่ยขุดออก รอยสกปรก แต่ขุดแค่นี้พอนะเดี๋ยวจะขุดเอง นิดนึง รอยอะไรวะ เหนียวเหนียวฝุ่นเนาะ ประมาณนี้ นอกนั้นไม่มีเลยรอย สวยหมด ทั้งใบ อ่ะ เสร็จแล้ว ทำภาพขายนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายภาพลงขาย 1 2 แชะ สวยงามมาก โอ้ ประทับใจแบบนี้ ถ้ามีฝาหลังนี่แบบ สั่งทำมาก็ได้ฝาหลัง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากนะครับที่รับชม ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เหมือนจะหายไป แต่ในใจยังคงไม่ลืม